ลูกสาวคนเก่งของโอ ฐาปกรณ์ค่ะ ดีกรีเนี่ยเกียรตินิยมป.โทต่างประเทศกันเลยทีเดียว เปิดโปรไฟล์ลูกสาวของโอ ฐาปกรณ์ คนทั้งสวยทั้งเก่งเนี่ยสมกับเป็นลูกสาวโปรไฟล์ดีของโอ ฐาปกรณ์จริงๆค่ะ ที่ทำคุณพ่อคุณแม่สุดภาคภูมิใจ มีลูกเป็นดีกรีถึงนักเรียนนอกกันเลยทีเดียว ในปัจจุบันลูกสาวของเขาเรียนจบแล้วต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาค่ะสำหรับตัวเขานี้ทางด้านของคุณโอก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสรุ่นใหญ่ค่ะ เป็นถึงเขยกันตนาไม่มีใครไม่รู้จักเขา เพราะว่าเขานั้นมีผลงานมากมาย ผลงานการแสดงเรื่องแรกก็คือบาปบริสุทธิ์ค่ะ และมีผลงานที่โด่งดังในเรื่องเจ้าซอใจซื่อ หลังจากนั้นก็มีผลงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้สำหรับวันนี้เราไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านไปชมค่ะ เพราะว่าคุณโอและภรรยานั้นจะออกงานช่วยสังคมบ่อยครั้ง แล้วก็ลูกชายของคุณโอหลายคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะใครๆก็รู้จักเขาในฐานะมิสเตอร์ดี ปัจจุบันลูกสาวลูกชายโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วแหละค่ะ ลูกสาวของเธอชื่อว่าน้องสตางค์ดินลดา เธอเป็นลูกสาวของบอสใหญ่จากค่ายกันตนา ต้องบอกว่าน้องสตางค์สวยมากๆ และเป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถจริงๆ เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ